สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน มื้อนี้ก็มาเฮ็ดคือเก่า แต่กะคือว่าแล้วพี่น้อง นอนบ้านกว่าจะออกมากะสายเลย หมู่จนหาเมือได้ผู้ละเคิ่งกะต่า เคิ่งกะต่าเมือเลยเนาะ มากะผลปรากฏว่า แต่ละหม่องกะมีแต่คนเอาเบิดแหละเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮามาสายหั้นแหละ ก็สิให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเห็ดจักดอก คนเอาแตกห้างวุ่นวายเบิดพี่น้องเอ้ย เหลืออยู่บ่กี่ดอก นี่เด้อพี่น้อง คือเมื่อวานนี่ดอกนั่นนี่มันน้อยๆ ก็จะเอาแตกวายเบิด บัดมื้อนี้มันขึ้นมาใหม่ก็หลาย แต่ว่าหาคนเขาได้บักหลายหนึ่งเนาะ สามสี่คนเบิ่งมีแต่คนได้เห็ดเมื่อกี้นี่ เพราะว่าเขาบ่ยากลูกแล้วเขามาหาแต่เช้า ขับนอนบ้านก็ถ้าบ่ยากลูกก็มาแต่เช้าก็สิได้อยู่ดอกพี่น้อง นี่ตั้งแต่ยากลูกยากเต้าแล้วก็นอนบ้านนี่เด้อ บ่ได้เห็ดนำหมู่นี่พี่น้อง นี่อยู่ป่าหก เขาหาบางหม่องก็บ่เหลือจักดอกเลยเด้อพี่น้อง อันนี้มันคาสลามไม้เนาะ นี่ข่อยรื้อสลามไม้ออกเลยพ้ออยู่ส่ำนี้เลยพี่น้องเอ้ย สับก่อนพี่น้อง บ่ทันเขา น่าเสียดายพี่น้อง ปีกายนี่ข่อยเก็บบักหลายหนึ่งเลย นี่มีแต่ดอกไปสิเลยกับเจ้าได้ฮะ เขาได้หลายเลยได้ บางคนก็มื้อหนึ่งหลายกิโลเลย เขาจนใส่ตู้เย็นไว้หลายถุง บางคนก็ขายได้หลายโลนะพี่น้อง บางคนก็ขายได้หลายโล บางคนบ่ขายก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้หลายถุงเลย เมื่อวานนี่ผ่านมันมีแต่ดอกแบบนี้ แต่เขาบางคนก็ขุดมุ่นวายเบิดพี่น้อง แต่พอมื้อนี้มันก็สิกลายเป็นดอกใหญ่ แต่ก็บ่ทันเขาอยู่ดี ไปทางใดก็พ้อแต่คนเอาแตกวายเบิด คนวุ่นวันวุ่นวันอยู่กลางโคกเนาะพี่น้อง คือบักกินีหม่องนี่กะ คนมาเล็มแล้วเล็มอีกอยู่ เอาไปตื่มกันพี่น้อง นี่เด้พี่น้อง เห็ดในกะต่าของเฮาก็ได้ กะต่าก็มีแต่กะต่าขาดเนาะ เอาอันนี้อุด เอายันเห็ดเหี่ยพี่น้อง มาเบิ่งขี้เก่านี่ก็เขี่ยคอหักอีกสองดอกพี่น้องเอ้ย นี่ก็บ่อนคนเอาไปทางใดก็ ขี้เก่าวานนี่แต่คนอื่นมื้อนี้เขามาเล็มก่อน ถ้าบ่มาเล็มก่อนมันก็หลายพี่น้อง มันขึ้นมาอีก แต่ว่าเขาเจ้าหาก่อนก็บ่ได้เนาะ สองดอก ออกหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ได้บ่ ไปทางใดบ่ทันกับเจ้า เห็ดเผิ้งเห็ดหยังก็บ่หลายเนาะพี่น้อง พ้อดอกเดียวนี่แหละ มันออกบ่หลาย นี่ ยังแข็งๆ งามๆ อยู่ เห็ดเผิ้งขาว พี่น้องผู้ใดฮู้เม้นมาบอกหน่อยเด้อ เห็ดเผิ้งเหลืองๆ อันนี้นะ ข้อยพอเห็นอยู่ แต่ว่าข้อยบ่เคยกิน ข้อยเลยบ่กล้ากิน สีมันแปลกๆ กินได้บ่เนาะพี่น้อง เหลืองคือขี้หมิ่นนี่นะ นี่ดอกงามเลยได้ เห็นแต่ละเทื่อนะ ถ้าเห็ดเผิ้งแนวอื่นค่ะสิบ่ค่อยเห็น เห็ดอันนี้ค่ะพอเห็นอยู่ ลางเทื่อมันก็ออกเป็นหมู่ แต่ว่าบ่กล้าเด้ เพราะว่าในเฮือนข่อยนี่บ่เคยกิน ข่อยก็บ่เคยถามคนอื่นอีกว่า กินได้บ่เนาะ คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อพี่น้อง เห็ดอันนี้งาม มันสีมันแปลกแล้วก็บ่กล้ากินนะ เพราะว่าเฮาบ่เคยกินเนาะ ก็สิบ่เก็บพี่น้อง ถ้าเกิดว่ากินได้ พี่น้องว่า เออ กินได้มั่นใจ ก็คราวหน้าจั่งสิเก็บไปเนาะ เห็ดหยังเลยตัวนี้ เฒ่าแล้วบ่เนาะ เผิ้งขาว โอ้ย เฒ่าบ่แล้วพี่น้อง ตัวน่ะเห็ดผีเบื่อตัวน่ะ ดอกนี้ยังกินได้อยู่บ่เนาะ ปีที่แล้วเห็ดเผิ้งเห็ดละโงกก็หลาย ปีนี้เอาพื้นเห็ดละโงกออกกะได้ดอกหนึ่งสองดอกหอบเบิดโคก บ่คือปีกายนี่เนาะ ปีกายนี่ตอนข่อยอันคลอดมิวกี้ เห็ดปวกก็เขากินจนบ่อยาก แต่ข่อยบ่ได้กินนำหมู่พี่น้อง ปีนี้ว่าสิกินคักๆ พัดมันออกบ่หลาย ฝนมันบ่ดีแต่หัวปีพุ้น แต่เท่านี้แหละเห็ดก็ได้พี่น้อง แต่เก่าแถวนี้ โอ้ย เห็ดละโงกเป็นหมู่เป็นหมู่ ช่วงนี้มันก็ออกได้ มันหัดออกบ่หลายเด้พี่น้อง เลยบ่พ้อมัน ได้เทื่อละดอกละได้เลาะหอบเบิดหั้นนะ หาไปหามา มาพ้อดอกแคป่า จักแม่นหรือบ่เนาะ ข้อยก็ลืมนะ แม่นบ่ดอกแคป่าที่ว่าซุมข่อยมักหมกกินใส่นะ บ่แม่นนะพี่น้อง มันเป็นขนเนาะ แต่มันก็ลักษณะเดียวกันแหละ กลิ่นก็อันเดียวกัน แต่ว่าอันนี้มันเป็นขน อันนั้นมันสีเกลี้ยงเลยพี่น้อง คล้ายๆ กันแหละ รสชาติน่าจะขมคือกัน ต้นมันก็คล้ายๆ กัน ข่อยแนมเบิ่งเนาะ ว่าดอกแคน่ะมันบ่มียามนี่พี่น้อง พู้นยามมันเขาเจ้าหากบหาเขียดเขาคือเล่า ป๊าดพี่น้อง หันมาทางนี้ มันออกบ่หลายคือข่อยเว้าหั่นแหละ บางคนเลาะหาเห็ดละเห็ดปวก หอบโคกพ้ออยู่ดอกหนึ่งสองดอกหั้นนะ มันออกพร้อมกัน แต่ว่ามันออกบ่หลายอีหลีปีนี้ ดอกเดียว อันนี้ดอกใหญ่ หวานนี่จุ่มนี่ เอาไปแกงผสมกันพี่น้อง บ่ได้แล้วก็เมือเนาะพี่น้องเอ้ย ข้าวแม่เพิ่นใส่ปุ๋ย พ่อกับแม่เพิ่นใส่ปุ๋ยไปหลายมื้อเติบเลย เขียวงามเลยเด้อ นี่เนาะ พู้นเถียงเฮา สังกะสีขาวๆ นะเป็นตูบไว้ข้าวเด้อพี่น้อง ไกลอยู่ใด สังกะสีแดงๆ พู้นไกลๆ พู้น เถียงนาเก่าเนาะ เมือแหละพี่น้องเอ้ย บ่ทันฮอดทาหน้าทาตาซ้ำเนาะ มาก่อนมื้อเช้านี่ ขามาห้าวดองๆ ขาเมือเบิดเหื่อเบิดแฮงพี่น้อง หิวข้าวแน่ <laughs> ก็บ่ได้เห็ดแน่เนาะ ถ้าเกิดว่าอันได้เห็ดก็สิบ่เมื่อยปานใด ถ้าหาเห็ดบ่ได้เด้อเมื่อยเมื่อยโลดพี่น้อง ป่าหกขนาดเลย เห็ดปวกตาบคือว่ายังบ่ได้ออกเนาะแถวบ้านเฮา แต่บ้านอื่นคือว่าออกเห็ดปวกตาบ หญ้าเบิ่งนะพี่น้อง สมัยตอนข่อยเลี้ยงควายตะกี้นี่ บ่ได้มีได้หญ้าเพ็กอ่อนๆ แบบนี้ มันป่งใหม่ เพราะว่าไฟไหม้ว่าหั่น จักไฟจูดไฟไหม้ลามมา อ่อนๆ ควายมันกัดเหี่ยนเบิด นี่กกไม้น้อยตายไปเลย งัวมันบ่กินพี่น้อง อ๋อ บ่เข้าซ้ำดอนป่าหก อยู่แต่แคมนาค่ะ ควายตะกี้ โอ้ย หญ้าเพ็กก็แปนเบิด ออกไฮ่นาก่อนพี่น้อง ออกไฮ่นา เมื่อกี้นี้ออกแล้วแบบเข้ามาเบิ่งเห็ดอีกเนาะ มะขามก็จักเป็นหยังบ่ดกปีนี้ ผักขะแยงบ่อืด หันบ่มีส้มมะขามกิน มีอยู่สองสามหน่วยหนึ่ง มันมืดเนาะพี่น้อง มีอยู่สองสามหน่วย ป๊าด พี่น้อง งูหรือขี้โกะวะ ขี้โกะพี่น้องเอ้ย ตกใหญ่ เห็นไหมพี่น้อง นี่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  โอ้ มานำนี่ ผูกมันเข้าฮูพี่น้องนี่ ขี้โกะใหญ่ มานำนี่มันหมักแล้วนั่น มาเบิ่นมานำ เข้าโกนนี่ตื้นๆ หนึ่งได้พี่น้องเอ้ย เขี่ยก็เห็นเนาะ ผ่านมาบ่อนผูกงัวก็มาย้ายงัวสักหน่อยพี่น้อง มักของเลยงัวตัวนี้ เขาปล่อยแล้วก็ไปบุสวนบุฮั้ว เขาไปกินข้าว ต้องผูกไว้คู่มื้อตัวเดียว หญ้าบ่อึดกะบ่ได้อยากเล็มได้ มักเวียนงัวตัวนี้นะ เวียนแล้วมันก็คล้อง คล้อง คล้องเกี่ยวตีนพี่น้อง เล็มกว่าหญ้าบ่ได้อึด เล็มหญ้าบ่ได้อึด เห็ดก็เอาไปตื่มกับของแม่เพิ่นเนาะ ของแม่เพิ่นกำหนึ่ง แล้วก็สิเก็บอันบ่อนข่อยเก็บวานนี่กับบ่าวจอนแถวเถียงตื่มใส่ ก็หลายเติบอยู่นะหั่นเนาะ จ๊ะเอ๋ ไผมัดผมใหม่ให้ หรือมัดตั้งแต่ผู้ จ๊ะเอ๋ เฮ็ดแม่ม่วน หล่ากินข้าวแล้วบ่ลูก กินหลายอยู่บ่เฮ้ยข้าว พ่อใหญ่เมือบ้านกับพ่อใหญ่เมือบ้านมื้อนี้ ไปหาหมอ มื้อนั้นกับพ่อใหญ่ไปหาหมอ มื้อนี้กับแม่ใหญ่ไปหาหมอ เป็นหวัด เป็นไข้หวัดเนาะพี่น้อง อย่าลูก อย่า อย่า
เอาไป มาไป
เอ้ย ไปนำพ่อไปลูกไป นี่พี่น้อง เห็ดแม่เพิ่น มื้อเช้านี่บ่ทันกับเจ้า นี่มันบานแล้วตอนนี้ กับเห็ดละโงกบานดอกหนึ่ง เห็ดกำลังสีเป็นดอกปลูดอกหนึ่ง ออกบ่หลายก็ค่อยว่า อันนี้นี่ ป้า ตอนข่อยเก็บงามๆ บัดนี้หักว่าเลยพี่น้อง
ไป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 
เก็บตื่มกันพี่น้อง
ไปเถียงพุ่นไป
ไปเถียงผู้เอาขวดนม เอาส่งไปเปลี่ยน เอาผ้าอ้อมไปเช็ด ผ้าอ้อมผ้าขนหนูน้อยไปนำเฮ้ย บ่าวจอนเบิ่งลูกมัน ดอกจูมมันนี่หลายดอกอยู่ แต่ว่าดอกมันเห็ดปวกมันดอกมันค่อยใหญ่ ช่ำนี้ก็ถือว่าใหญ่พี่น้อง เขาเก็บไว้จังซี่น่ะ หลายเติบเลยเด้พี่น้อง พอดีสิไปเก็บในนี่ต่อเนาะ มันขึ้นหลายได้บ่อนเก่า สมมุติบ่อนเก่าวานนี่มื้อนี้ขึ้นหลายๆ แต่หากบ่ทันเขาเจ้า ขนาดแถวเถียงเฮานี่เก็บวานนี่มื้อนี้ยังขึ้นมาหลายเติบ ถ้าเบิ่ง EP ต่อไปเนาะพี่น้อง EP นี่ก็เป็นเห็ดรวมกันนี่ พอดีแหละ มันคาบเที่ยงมีแนวกินก็แกงกินอีกพี่น้อง ถ้าเกิดได้หลายๆก็อยากนึ่งเห็ดส้มเนาะตอนนี้ <laughs> ไปทำหน้าที่แทนยายมื้อนี้ เถียงใหม่ ไปเก็บเห็ดแล้วก็สิเบิ่งลูกแล้วเนาะ ให้พ่อเพิ่นเสียหญ้ามื้อเล็กน้อย ออกมาเท่าใดมื้อแล้วยังบ่ได้เสียหญ้าพี่น้อง ก็โอเคพี่น้อง ข้อยก็ไปหากินข้าวกินน้ำกันเนาะ เอาเก็บเห็ดแถวน้ำวานนี่ มื้อนี้ก็สิไปหาเล็มเก็บอีก มันขึ้นมาใหม่พี่น้อง ถ้าเบิ่ง EP ต่อไปเด้อพี่น้อง ว่าสิได้หลายส่ำใด น่าจะได้พอแกงอยู่เนาะ กว่าข้อยไปเลาะกลางโคกหม่องอื่นอยู่ หม่องอื่นบ่ทันคนเด้ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้อง